วันนี้เราก็อยู่กันในช่อง เอช ที วี เอฟ เอ็ม นะครับผม ถ้าใครเข้ามาคลิปนี้ครั้งแรกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเราจะได้มีกำลังใจการทำคลิปต่อไปนะครับวันนี้เราก็จะมา วาดรูปกันนะครับ
ดินสออยู่นี่พี่เดียว
ไม่ใช่ค่ะปากกาอันนั้นปากกาปากกา
นี่ไง
เดี๋ยวขอให้พอสไว้แป๊บนึงก่อนเราต้องหา ตอนนี้ตากล้องเราจะเขียนโจทย์ให้วาดนะครับ
โจทย์ของวันนี้ก็คือ คือ
อืม
คน
วาดคน วาดผู้ชายหรือผู้หญิงอะ
ใช่ ได้หมด ได้หมด วาดได้ก็วาดเลย
เอา
เอาเอาปากกาก็ได้ปากกาปากกา
เอาก็ใช้ปากกา ใช้ปากกา
ใช้ปากกาก็ได้
อ่ะ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเอาวาดตรงนู้นดิ นี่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 นะครับ เดี๋ยวเราจะวาดคนใส่หน้ากากอนามัย นี่ นี่นะครับ เราจะวาดคนใส่หน้ากาก เอ้า เดี๋ยวก่อน
ก็จะวาดคนใส่หน้ากากเหมือนกัน
ผู้ชายหรือผู้หญิงอะ
ผู้หญิง
ทางฝั่งด้านคุณเดียวเขาวาดสวยมากเลยนะเนี่ย
นี่ครับ ถ้าวาดไม่สวยเราจะเขียนอันนึงนะนี่นะครับ นี่ อันนี้วาดไม่สวย เดี๋ยวเราจะวาดอันนึงนะ
ดูเหมือนว่าภาพที่คุณเดียววาดภาพนี้ จะถูกทิ้งไปเพราะว่าวาดไม่สวย มาดูฝั่งด้านคุณน้องอิงบ้างนะคะ
มีให้ดู
ทำไมไม่ให้ดูภาพอ่ะเขินอายเหรอ
ก็พี่อ้ำอ่ะเขาว่าอิงว่าว่าไม่สวยโอ้ยไม่เหมือนพี่เดียวเลย
มีข่าวมา
โอเค โอเค ค่อยดูตอนที่กรรมการตัดสินแล้วกัน
หนีเมเยอร์ พลัดตกเรือยางขณะล่องแก่ง
ดูบ้านคุณเดียว โอ้โห
นั่นไง เล่น
ดูเหมือนว่า
เล่นอะไร <coughs> อันนี้
ต้องวาดใหม่เยอะมากเลยนะเนี่ย
คุณผู้ชมพาไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เพราะมันใช้ปากกาไง
ก็
มันไม่ได้
มี
จริง
ใช้ดินสอ
นักท่องเที่ยวไปนั่งเรือยางจะไปล่องแก่งค่ะในลำน้ำแตงนะคะในพื้นที่แต่ปรากฏว่าเรือยางไปพลิกคว่ำไปชนโขดหินเข้านะคะตอนนี้นักท่องเที่ยวยังคงสูญหายอยู่เลยค่ะแล้วมีท่อง
คิดว่าปลอดภัยเลยครับคุณเจ้า
เราวาด
เที่ยวเนี่ยมากันหลายคนนะคะล่องแก่งมานั่งอยู่บนเรือยางค่ะนี่นะคะคุณผู้ชมคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่นะคะ
อืม
แล้วเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยค่ะเป็นชาวเบลเยียมนะคะตอนนี้ยังคงสูญหายอยู่นะคะเพราะว่าร่างเนี่ยกระเด็นตกลงไปในน้ำนะคะต่อหน้าต่อตาเพื่อนๆค่ะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นค่อนข้างเร็วมากค่ะแล้วสายน้ำเนี่ยค่อนข้างเชี่ยวเลยนะคะคุณผู้ชม
ผิด เราต้องวาดใหม่
ไหนตุ๊
ล่าสุด
เยอะ
ตรงไหน
วันนี้ค่ะช่วง
เพราะเราใช้
มองไม่เห็น
บ่ายๆศูนย์บัญชาการผู้ประสบเหตุตำบล
ปากกา
ไม่เอา
ขึ้นช้างนะคะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเขามีการประชุมกัน
ว่าแบบไม่สวยเลย
ไม่เห็นโต๊ะเลย
แล้วก็ปล่อยแถวเจ้าหน้าที่กู้ภัยลงไปค้นหาผู้สูญหายในลำน้ำแม่แตงอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้ววันนี้ตามรายงานเนี่ยมี
ครั้งนี้เราต้องวาดให้ได้
คุณลุงคนหนึ่งค่ะชื่อว่าคุณลุงอำนวยปินตา
อันนี้
ออกมาระบุว่ามีศักดิ์เป็นลุงของผู้สูญหายนะคะและก็เล่าให้ฟังว่าผู้สูญหายเนี่ยเป็นหลานชายเป็นลูกครึ่งไทยเบลเยียมมีแม่เป็นคนไทยแต่ว่าหลานชายคนที่สูญหายลงไปในลำน้ำแม่แตงเนี่ยนะคะเป็นโปรแกรมเมอร์อยู่ประเทศเบลเยียมเพิ่งจะเดินทางมาที่ประเทศไทยพร้อมกับภรรยาชาวไทยค่ะ
หมากัดกันเฉยๆ
คือเพิ่งไปเยี่ยมบ้านที่จังหวัดเชียงใหม่จากนั้นก็มาเที่ยวกันในละค่ะเช่าที่พักโรงแรมอยู่
เมื่อกี้คนได้ยินเสียงอะไรไหม
ก่อนเกิดเหตุ
เราแค่เปิดดูข่าวอะ
เสียงน้องหมา
เราแค่เปิดดูข่าวกันเฉยๆว่าไม่ค่อย
เอ๊ะ
ดูดีๆมันก็เหมือนไอติมนั้นเนี่ย รูปของคุณอิงเนี่ย ดูเหมือนไอติมมากเลย
ก็ว่าไม่สวย
แผ่นดินไหว เออ
รูปนี้เหมือนไอติมมากมากเลย
นะฮะคุณผู้ชมครับเราตามต่อเรื่องของแผ่นดินไหวหน่อยนะครับ
ก็มันเป็น
ทุกคนคิด
ขนาดหกจุดสี่
ดิน
ว่ายังไงคอมเมนต์ด้วยนะครับ
ที่เมียนมาแน่นอนผลกระทบมันมาถึงไทยครับรายงานข่าวกันไปเมื่อวันก่อนแรงสั่นสะเทือนเข้ามาถึงเชียงใหม่เชียงรายนะฮะเมื่อวานนี้คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกว่าแม่ฮ่องสอนก็รับรู้ได้เช่นเดียวกัน
ไม่ เอามาเขียนของคนอื่นทำไมเนี่ย
ปรากฏรายงานล่าสุดเขาบอกว่ามี after shock ตามมาอีกเป็นร้อยครั้งนะ
ไม่ได้เขียน
ดูเหมือนว่าฝั่งคุณน้องอิงเนี่ยจะเขาจะก่อกวนนะเนี่ย
ครับกำลังเฝ้าระวังความเสียหายกันอยู่ ย้อนกลับไปดูนาทีที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวกันหน่อยครับ
วาดไม่สวยเขาต้องแบบแกล้งคนอื่นไว้ก่อน
เฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ยแผ่นดินไหวทุกคนแผ่นดินไหวทุกคนทุกคนแผ่นดินไหว
นี่
ทุกคนแผ่นแผ่นดินไหว
เรียนว่าไม่ค่อยเก่ง
message ขึ้นแล้วแป๊บนึงนะ
ว่าคนไม่ค่อยเก่ง
เฮ้ยเฮ้ย
คอยดูแล้วกัน นี่
ตุ้ย
เรียกเลย
อันนี้น้องขอถ่ายได้ไหม
เออมันไหวแต่พี่ไม่ไหวอะพี่วิ่งก่อนเลยเอออยู่บนอาคารก็กลัวเนาะอาคารนี้ยิ่งสูงยิ่งรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนหลายคนบอกตอนแรกตกใจนึกว่าใครเขย่าหน้าต่างโอ้โหพอเช็คแล้วตรงกันนะฮะแผ่นดินไหวแน่นอน
เราต้องวาดใหม่เยอะอะ เพราะใช้ปากกา
อย่างคลิปนี้เป็นคลิปที่พี่ๆน้องๆที่อยู่เชียงใหม่เชียงรายนะครับเขาบอกมันสะเทือนแบบกล้องสั่นเลยอ่ะตั้งกล้องไลฟ์อยู่ที่กล้องเขย่าเลยนะฮะแผ่นดินไหวขนาด
แต่เป็นผู้ชายแล้วกัน
หกจุดสี่ ช่วงคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับอย่างที่เราทราบกันนะครับศูนย์กลางอยู่ที่เมียนมา
เปิดแฟลชและการเพิ่มความสว่าง
เปิดแสงเหรอ
เป็นแผ่นดินไหวขนาด หกจุดสี่ลึกลงไป
ใช่แล้วครับ
สาม กิโลเมตรระยะทางจากจุดศูนย์กลางไปยังประเทศไทยที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเนี่ยประมาณ
นี่
แปดสิบเจ็ด กิโลเมตร แต่ก็รับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน
พม่าทด ทดสอบอาวุธนิวเคลียร์อยู่
ถามว่าเมืองไทยเจออะไรกันบ้าง
ระเบิดนิวเคลียร์
ใครมีอย่างเราบ้าง
ข้าวของเครื่องใช้ที่วางอยู่บนชั้นนี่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 โอ้โห
ทำใจยังเราออก
มันขนาดนี้เลยเหรอ โอ้อันนี้น่ากลัวน่ากลัว ประชาชนที่อยู่บนอาคารสูงนะครับพวกหอพักอ่ะ
ทางฝั่งคนนี้เขาใช้ดินสอ
ตกใจฮะ วิ่งลงมาอยู่ข้างล่างกันแล้วก็รอดูท่าทีมันว่าจะยังไงเนี่ย
แต่เขา อยากจะวาดใหม่เยอะมากมาก
จะยังไงต่อ คือวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแล้วปรากฏว่ามันมีรายงานเรื่องของ
นี่ ฟังอ่ะ
คุณวาดอะไรก็วาดไปเถอะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนั้นแหละ
after shock ด้วย แผ่นดินไหวขนาดย่อมที่ตามมา เป็นร้อยครั้งนะครับ
แล้วก็ตายังไม่เสร็จ
โอ้นึกถึงใจพี่ๆน้องๆที่อยู่ที่นั่นขวัญผวานะ ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายที่บ้านดงมะดะนะครับอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายหมู่บ้านนี้ดังมารอบหนึ่งปีห้าเจ็ดเพราะว่าแผ่นดินไหวรอบนั้นหนักหนาเหมือนกันนะครับ
ดูสเต็ปการวาดของเขา ดูมั่นใจที่สุด
ความเสียหายเยอะรอบนี้ก็ไปพูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่ครับหลายคนบอกว่าเท่าที่รู้สึกได้จากแรงสั่นสะเทือนเนี่ยมันไม่รุนแรงเท่าปีห้าเจ็ด แต่ว่าแต่ละคนก็ขวัญผวาเพราะมันเหมือนขยี้รอยแผลเก่า
ฉันจะทำ มันจะรวมผสมกับหน้าอีโมจิด้วย
แกก็กลัวกันเนี่ยนะฮะเพราะว่ารอบก่อนเนี่ยความเสียหายมันยังจำกันได้อยู่เลยรอบนี้มันเอาใหม่อีกแล้ว
ดูไปไปมามันก็เหมือนสไปเดอร์แมนนั่นน่ะ
ก็กลัวว่าบ้านเรือนทรัพย์สินจะได้รับความเสียหายนะครับคืนนั้น
วัดร่องขุ่น
รู้สึกอะไรกันได้บ้างฟังเสียงชาวบ้านหน่อยครับ
วัดร่องขุ่นที่ฟังจำได้ไหม
สะดุ้งตื่นอ่ะ ก็เลยถามแม่บ้านว่า
ที่
นี่
วัดร่องขุ่นพัง
เราจะต้องวาดผม นี่
อุ้ยผมคุณของฝั่งนี้เขาสวยมากเลยนะเนี่ย
เราจะต้องวาดผม แต่นี่ ผม
เรือดำน้ำกองทัพเรือนะท่านก็พูดมาหลายครั้งแล้วเรือดำน้ำไม่มีเครื่องแล้วผมจะซื้อมาได้ยังไง เพราะกติกาที่วางกำหนดว่าต้องมีเครื่องยนต์ นะตอนที่สัญญาเจรจากันนั้นก็ผูกสัญญากันไว้ว่าจะต้องใช้เครื่องยนต์จาก
เกินไปไหม
เยอรมัน
ตัดภาพไปตอนทุกคนเสร็จเลยนะครับทุกคนคนเดียวได้หายไปหมดเขาต้องฉีกหน้านี้ไป
ตอนนั้นก็ไม่มีปัญหาความขัดแย้งกันระหว่างสองประเทศ
ด้วยความจำเป็น
ใช่ เอา ฉีกแล้วก็วาดใหม่ วาดกลับใหม่ก็ได้เนาะ เราทำ YouTube
ตอนนี้ทุกคนเปลี่ยนหน้าใหม่
ใช
หมด่เลย
ไปก่อน
คราวนี้เราจะไม่พลาด
ไม่ทำละ สงสัยขาดทุน จ้างทำกราฟิกมากโพด
อืม อีวาดเหมือนผู้หญิงเลย
นี่นะครับ
ใครมีอะไรบ้าง
เลือกเลือกสักรูปเร็วๆ
ยังเลย โอเคดูใช่ไหม
โอ้หนัง มันเป็นแค่หนังทุกคน
เมื่อไหร่เขาจะวาดเสร็จตากล้องเบื่อมากตอนเนี้ย
แป๊บนึง
ด้านนี้เขาก็กากบาทกากบาท
นับไปถึงสิบวิแล้วก็เสร็จ
สองอันนี้จะรู้เรื่องไหมล่ะเอ๊ะ
นับไปถึงสิบวิแล้วกันนะ
เรื่อง
ก็เสร็จแล้ว
เมื่อกี้เรื่องรู้หนังใช่ไหม
สิบวิตรงไหนสิบนาทีต่างหาก
เรียนนะ อืม
ใช่ใช่ก็เออ ศูนย์ศูนย์เจ็ด
เดี๋ยวพูดดู
ถ้าเกิดถ้าเกิดใครเข้ามาดูคลิปนี้อย่าเพิ่งเบื่อนะ ถ้าผมทนได้ทุกคนก็ทนได้
อืม โอ๊ย
อันนี้บอกเลย อันนี้เสร็จก็พอ
เออต้องเสร็จเยอะๆนะครับ
ถ้าเป็นเรื่องของวิงกี้ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะ
นี่คือกระดาษอันก่อนที่เขาฉีกเอา กระดาษอันก่อนที่เขาวาดแล้วเขาฉีก
นายไม่ใช่เรื่องราวของแยงกี้หรอก
ผมก็ชอบขนมฮันนี่บันเหมือนคนอื่นแต่ผมไม่ควักลูกตาคุณเพื่อมัน จะไม่จดลงไปเหรอ
ฉันจะไม่จดอะไรทั้งนั้น เอาหมากฝรั่งไหม
มาฝรั่งอะไร
Bubblicious Watermelon Wave ว่าไง
ก็อร่อยที่สุดแล้ว ถ้าคิดว่าผมจะปากโป้งเรื่องคนอื่นเพื่อหมากฝรั่งคุณก็เข้าใจผิดแล้ว
ถ้าเกิดเบื่อก็เลื่อนได้นะคะ
ไม่ว่าจะรสแตงโมหรือไม่
ไม่ต้องพูด
เอออย่าให้เราเสียตังค์ด้วยไง
เขาแดนโกลที่ เกิดปี พันเก้าร้อยแปดสิบถูกจำคุกปี
ไม่ดี
พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เข้าเกณฑ์ได้รับทัณฑ์บนปี สองพันสามสิบเอ็ด
อันนี้เป็นสีนี้
นายต้องติดอีกนานเลยเจ้าหนุ่ม
ได้นอนใกล้ๆห้องน้ำมันก็มีข้อดีเหรอ
ฉันรู้เรื่องนายหมดแล้ว
เอ้ครับ
ฉันขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ ฉันชื่อโดนัลด์คริสลอฉันมาเพื่อยกโทษให้กับนาย
อุ้ย
คุณจะลดโทษให้ผมงั้น
ใช่
ง่ายๆงี้เลย
พอฉันลุกขึ้นจากเก้าอี้แล้วเดินออกมาจากเรือนจำนายก็จะฉันด้วย
คุณเป็นเทวดาประจำตัวผมหรือยังไง
เสร็จแล้ว
อันนี้คือรูปภาพของ
เสร็จแล้ว
หน้าตาไม่ได้ก็อาจใช่เดี๋ยวก็รู้
คุณฝั่งของคุณเดียวนะครับ
นี่
นี่ตึงตึงตึงไปเลยล่ะหัวเฮ้ยคนละเกม
แล้วจะต้องทำยังไง
อย่างสวย
มีแต่ทำงานให้
ตัดภาพไปด้าน
แล้วเราคือใคร
ด้านอีกคน
เราคิดว่าผมไม่ได้
ว้า สัตว์ประหลาด
ก็ที่ทำงานก็แค่นี้
โอ้สัตว์ประหลาดน่ากลัวจัง
นายจะเป็นคนถูกลูกคุณหัว
โอ้เบื่อมากเลย
ในการเสียร่า มีตัวตนอย่างแน่นอน
อ่ะ
เชื่อฉันได้
เพิ่มเติมนิดนึง
ก็ สำหรับคลิป
ฉันดู
มา
นี้
ของนายมาแล้วฉันรู้ว่าทำนายทั้งหมด
ก็สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ
เป็นฉันก็คงทำอย่าง